วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
แต่นี่ ยังไงแล้วเนี่ยมันก็ยังต้องมีทีเด็ดใช่ไหมในสไตล์อาจารย์แขก ไปไหนแล้วโอเค เนี่ย ให้ดูทีละผืนปึ๊บนี่ เซียน เซียนเมา กุมารทอง นี่ กุมารคู่ ทีเด็ด แต่ยังไม่ออก <coughs> บอกไว้งั้นแหละแต่ยังไม่ออก ยังไม่ออกก่อน เซียนเมาเนี่ยโป๊ยเซียนหนึ่งในโป๊ยเซียนเนี่ย เป็นเทพที่ดีทางเรื่องการพนันขันต่อเลย สมาชิกรายการมันตระสยามนี่จัด อะไรนะจับจ้อง จด
พี่เอ๋
จดจดจ้องจ้องกันอยู่ อะไรนะ
พี่เอ๋
เอไหน
พี่เอ๋พี่ออม
ทำไมเข้ามา หรืออยากได้
อยากได้
<laughs> เพราะว่าเป็นฮูที่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภโดยตรงเลย ปกติเดี๋ยวฮูโป๊ยเซียนที่รวมตัวหนังสือจีน8องค์เนี่ย จะเป็นฮูที่สมาชิกเนี่ย ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอให้สมาชิกขาดร้านอยู่ตลอดเวลาภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าขาดตลาดอยู่ตลอดเวลาเลย ขาดตลาดอยู่ตลอดเวลาฮูโป๊ยเซียน พระอาจารย์กิติคมนี่มีเท่าไหร่เช่าหมดฮูโป๊ยเซียนกับฮูแมงมุม บอกว่าฮูสีชมพูอาจารย์แขกนี่เด็ดมาก เรื่องโชคลาภยกตัวอย่างเช่น ทำกงเยียเห็นไหมโป๊ยเซียนหูแมงมุมหูผืนสีชมพูนี่ เป็นหูที่ดีทางเรื่องโชคลาภเพราะว่า สีชมพูเนี่ย ที่เราใช้ผ้าสีชมพูเนี่ย เป็นผ้าที่ตรงกับพลังงานยุคเลยเป็นตรงผ้าที่ตรงกับพลังงานยุค8พลังงานเนี่ยตรงกับพลังงานยุค8เลย มันก็เลยจะ เป็นอะไรที่เด่นชัดในเรื่องของโชคลาภเงินทองของยุค8ฮูเซียนเมานี่ธาตุอะไร ฮูเซียนเมานี่เป็นฮูธาตุดินดาวเลข8เป็นฮูดาวเลข8ธาตุดิน ฮู้เซียนเมานี่เป็นหูธาตุดิน เป็นหูธาตุดินส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่อง โชคลาภเงินทอง ที่ไลฟ์ดึกเนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะวันเนี้ยจะทำการลงสัญญาเลือดไว้ก่อน กับฮู้เซียนเมา จะลงสัญญาเลือดไว้แค่200ผืน แล้วก็จะลงตาประทับในเวลาพรุ่งนี้ ประมาณ 6:30 นตอนเช้า ถ้ากับว่าฮู้เซียนเมาเนี่ย ฮู้เซียนเมานี่ พรุ่งนี้ก็จะมีขึ้นร้านบนมันตระสยามเลย200ผืน
อืมอืม
โอ้โหเป็นไง เพราะฉะนั้น ใครที่อยากได้ก็เตรียมตัวใครที่อยากได้เตรียมตัว แต่มันจะเป็นผืนนำฤกษ์นะเพราะว่า200ชุดแรกเนี่ย เลิกตอน 6:30 นเนี่ยมันจะเป็นฤกษ์เกี่ยวกับเรื่องนำฤกษ์ เป็นฤกษ์ที่เกี่ยวกับเรื่องการพนัน เป็นฤกษ์ที่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมีฮู้เซียนเมานี่ ปึ๊บ ตันเลข พรุ่งนี้ขึ้นร้านบนพันทิพย์ งามวานชั้น2มีแค่200ผืนนะ มีแค่200ผืน มีแค่200ผืน ใครจะเอาเนี่ย คนถามเต็มเปล่า
อืม
หูนำฤกษ์ปกติผืนเท่าไหร่
2,000
เท่าไหร่นะ
2,000
2,000 ผืนละ 2,000 บาท100ผืน ใครจะเอาก็เช่าไว้ก่อนเลยนะ เพราะว่า จากไลฟ์ที่ไปเพราะตอนนี้สมาชิกจ้องฮูแปดเซียนมากฮูโป้ยเซียนเนี่ย จ้องฮูโป้ยเซียนมาก
อ๋อ
ก็คือจะลงประทับสัญญาเลือด แล้วก็อยากจะบอกว่าฮูชุดหลังๆต่อไปเนี่ย จะใช้ตาของเหมาซาน ในการประทับและก็คือจะเป็นตาชั้นสูงของเหมาซานตลอดแล้วหลังจากนี้ไป ด้วยการที่มันเปลี่ยนพลังงานยุค มันได้เปลี่ยนพลังงานยุคของเหมาซานเข้าสู่ยุคที่ พลังงานของจิตวิญญาณแล้ว
เลือกกันมันเลย
ฮะ
เลือกกันมันเลยจะเอาตานู้นตานี้
ไม่ มันต่อไปมันก็ปั๊มนี่แหละมันจะเป็นตานี้ตลอดแล้ว มันจะเป็นตาหูนี่ตลอดมันไม่สามารถเลือกตาประทับได้
แล้วถ้าเป็นฮูเก่าอะอาจารย์จะใช้ตาเดิมใช่ไหม
หูเก่าก็ปกตินี่เฉพาะไอ้หูนี่
อ๋อฮูใหม่
เพราะเทพที่เกี่ยวกับการพนันจะเป็นตาประทับนี้เท่านั้น
โอเคโอเค
เพื่อให้เกิดเห็นผลเด่นชัดในเรื่องของโชคลาภ เห็นผลเด่นชัดในเรื่องของโชคลาภเพราะฉะนั้น
ถ้าไม่งั้นจะเลือกกันแน่
มี200ผืน ใช่ไหมมี200ผืน ผืนละ บาทเป็นหูนำฤกษ์ จะมีตาประทับพิเศษ แล้วก็เราจะรู้แหละว่ามันเป็นนำฤกษ์เพราะมันจะไม่เหมือนกับใครเลย บอกเลยว่ามันจะไม่เหมือนกับใครเลย ไอ้ฮู้เซียนเมาเนี่ย ไม่ต้องเอาไปติดบ้านเป็นฮูที่พกติดตัว เป็นฮูที่พกติดตัว หรือบ้านใครเนี่ยลองได้นะฮู้เซียนเมาเนี่ย บ้านใครที่ลมไม่เข้าบ้านไม่ว่าจะอยู่บ้านหรืออยู่คอนโด ติดไว้ภายในประตูก็คือประตูเนี่ย นี่ประตูอยู่ข้างหน้าไหมเราอยู่ในบ้านก่อนออกจากบ้านเนี่ยติดไว้ บนผนัง ถ้าไม่มีที่ให้ติดไว้ข้างๆภายในบ้านก่อนออกจากบ้าน <coughs> มันจะเรียกลมเข้าบ้านลมมาโชคลาภมา มันจะเรียกเงินเข้าบ้านได้ลองดูได้เลยแต่ถ้าพกไว้ติดตัวเนี่ยมันจะเด่นชัดกว่า เพราะเราเลิกที่เราทำรอบเนี่ยมันจะเป็นเลิกที่เกี่ยวกับเรื่อง เข้าหาตัวตนของบุคคลที่พกโดยตรง เหตุผลที่ฮูสีชมพูใช้แบบรุนแรงเนี่ยเพราะส่วนใหญ่เราจะเลือกประทับหรือเลือกลงสัญญาเลือดเนี่ย ในเลิกที่เกี่ยวกับเรื่องการส่งผลเข้าหาคนโดยตรงมากกว่า มันก็จะเห็นผลแบบชัดเจน คราวนี้ใครที่อยากได้นะ อันนี้99คนฮูมี200ผืน ฮูมี200ผืน99คนก็เอาเลย ใครเช่าวัตถุมงคลเพจไหนก็ ติดต่อเพจนั้น อันนี้เป็นผืนที่หนึ่งที่นำเสนอ แล้วก็เหตุผลที่เราลงสัญญาเลือดเนี่ยเราหวังว่าจะมีผืนใดผืนหนึ่ง ที่เป็น เลขมงคล เป็นเลขมงคลแล้วเราก็จะมาโพสต์ผืนนั้นแล้วกัน ได้ทุกธาตุคนที่พกได้ทุกธาตุเหมือนถามว่าฮูทำไมถึงพกได้ทุกธาตุ มันเป็นฮูที่ดำพลังงานยุค8มาหาก็คือเป็นฮูที่ตรงกับพลังงานยุค8เลย คนที่พกเอาไว้เนี่ยพลังงานดีของยุคมันจะพุ่งเข้าหาแบบรุนแรง
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้น2ค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ